สาธุ ในลำดับนี้ ขอเชิญทุกท่านได้สดับรับฟังการปรารภธรรม โดยท่านพระอาจารย์วรินทร์ จักรรัตโน รองเจ้าอาวาสวัดแก่งกระจานขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ
เช้ายังเห็นแต่งหน้าสายตาย สายยังอยู่สบายบ่ายม้วย บ่ายยังรื่นเริงกายเย็นดับชีพ เย็นหยอกลูกอยู่ด้วยค่ำม้วยอาสัน นะก็ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน พิธีบำเพ็ญกุศลของคุณโยมฤทธิ์ กัดหลำคืนนี้เป็นคืนที่สอง นะก็มีการ ไหว้พระสมาทานศีลแล้วก็ฟังพระสงฆ์ปรารภธรรม เพื่อให้ได้บุญได้กุศลนะก่อนที่เราจะได้ฟังพระสงฆ์สวดอภิธรรม ฉะนั้นการฟังพระสงฆ์ปรารภธรรมนั้น ทำให้เราได้บุญนะถ้าอยู่ใน บรรยากาศที่สงบใจของเราสงบ ถ้าไม่สะดวกพนมมือก็ไม่ต้องพนมมือนั่งตรงๆสบายๆส่งใจไปตามเสียงธรรม นะแค่นี้ก็ได้บุญแล้ว นะ หรือถ้าหากว่าเราคิดตามไป ทบทวนกับความรู้เก่าๆก็จะได้กุศลก็คือความฉลาด ได้ความฉลาดแล้วก็ได้มงคล นะตอนนี้ก็วางการทักทายกันไว้ก่อนตอนนี้วางโทรศัพท์ไว้ก่อน ตั้งใจสั่งสมบุญจากการฟังสักนิดหนึ่งเพื่อที่จะได้บุญอุทิศให้กับผู้วายชน ฉะนั้นโอกาสที่มีผู้ตายขึ้นมาเนี่ย ก็เป็นโอกาสที่เราจะได้มาสั่งสมบุญ แม้ว่าเราจะเคยมาวัดในงานศพอยู่บ่อยๆแต่ว่า ก็เป็นโอกาสที่เราจะได้ ทำบุญทำกุศลกันเพราะมีเหตุจากผู้ตาย การที่เราได้มาทำบุญทำกุศลนั้นเราก็จะได้ตระหนัก ถึงความไม่แน่นอนของชีวิต อย่างที่อาตมาได้กล่าวเมื่อกี้ว่าเช้ายังเห็นแต่งหน้า สายตายซะแล้วนะ สายยังอยู่สบายบ่ายม้วย บ่ายก็ตายซะแล้วบ่ายยังรื่นเริงกายยังสนุกสนาน เย็นดับชีพเย็นก็ตายซะแล้ว เย็น กำลังหยอกลูกอยู่ก็ตาย ความตายนั้น อยู่แค่ปลายจมูก ถ้าหายใจเข้าไม่หายใจออกก็ตาย หายใจออกไม่หายใจเข้าก็ตาย แต่ว่าเหตุของการที่ไม่หายใจเข้าไม่หายใจออกเนี่ย มันก็มีหลายๆสาเหตุ ทั้งกรรมเก่าแล้วก็กรรมใหม่ กรรมเก่าจะมาหาเราตอนไหนก็ไม่รู้ กรรมใหม่ที่เราได้กระทำอะไรต่อมีอะไรประจวบ กับกรรมเก่า ก็อาจจะทำให้ เสียชีวิต ตอนใดตอนหนึ่งไม่มีใครรู้ เด็กๆก็อาจจะเสียชีวิตได้ ผู้ใหญ่ก็เสียชีวิตได้ คนแก่คน ผู้หญิงผู้ชายอะไรต่างๆเนี่ย มีโอกาสได้ตลอดเวลา พอถ้าเสียชีวิตแล้วก็คือจบ จบละครฉากนี้ จบเรื่องราวของชีวิตในโลกนี้จบ เบื้องหน้าจะเป็นอย่างไรเนี่ยไม่มีใครรู้ ไม่มีใครรู้ว่าเบื้องหน้าจะเป็นอย่างไร เพราะว่าไม่มีใครที่จะ มีญาณ มีอนาคตังสญาณ มีจุตูปาตญาณที่เห็นการเกิดการตายของสัตว์มาบอกมาเล่า ให้เราฟัง เพราะว่าญาณเหล่านั้นเนี่ยสงวนไว้สำหรับผู้ที่เป็นพระอริยเจ้า ผู้ที่บรรลุอภิญญาหก ผู้ที่มีฤทธิ์ ยุคปัจจุบันก็หายาก อย่างมากก็แค่ไปถามหมอดู ไปถามคนทรงเจ้า ก็เดากันไปจริงบ้าง เท็จบ้าง มโนไปบ้าง บางทีก็ เชื่อเป็นตุเป็นตะอะไรไม่ได้ ฉะนั้นสิ่งที่แต่เราต้องเชื่อไว้อย่างว่าตายแล้วเกิด ตายแล้วเกิด เนี่ยคือต้องเชื่อไว้ก่อน เป็นเบื้องต้น แล้วจะเกิดดีเกิดร้ายมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งด้วย นะ ฉะนั้นเมื่อมีผู้ตายขึ้นมาอย่างเช่นกรณีของ คุณโยมฤทธิ์กัดหลำเนี่ยก็ทราบข่าวว่า ไปดำนะแล้วก็ไปทำงานไปดำปลาหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็ เกิดอาการ แน่นหายใจไม่ออก แล้วก็เสียชีวิตเห็นไหมบางทีก็มาอย่างปัจจุบันทันด่วนอยู่ มาอย่างไม่ทัน ตั้งเนื้อตั้งตัวเจ้าตัวเองก็คงจะยังไม่รู้ หรืออาจจะรู้ที่ตอนกำลังจะไปก็ไม่ทราบ ฉะนั้นเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราควรจะตระหนักถึงชีวิตว่า ชีวิตนี้สั้นนัก แต่ก็สำคัญนักอย่างที่สมเด็จพระสังฆราชอดีตสมเด็จพระสังฆราชท่านได้ ทรงตรัสไว้ ฉะนั้น เราทั้งหลายซึ่งเป็นญาติเนี่ยมากันเยอะเลยนะไม่รู้มากันหมดท่าลิงลมหรือเปล่า <laughs> มาเราก็มาทำบุญกัน เรียกว่า มาทำบุญส่งให้ เป็นครั้งสุดท้าย ฉะนั้นการที่เรามาที่วัดตามพิธีตามหลักศาสนาเนี่ย นะท่านก็วางเป็นขั้นตอนและตั้งแต่การไหว้พระการสมาทานศีลการฟังพระสวดอภิธรรมการถวายไตยธรรม เหล่านี้โยมสี่อย่าง แต่ว่าแก่งกระจานเราจะมีเพิ่มขึ้นมาข้อหนึ่งคือการปรารภธรรม เพื่อให้โยมเนี่ยได้สั่งสมบุญ ค่อยๆฟังไปเรื่อยๆโยมเหมือนโยมเปิดฟังแก่งกระจานเรดิโอเนี่ย ฟังไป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  มันอินมันเข้าใจไม่รู้ตัวโยม นี่คือสิ่งสำคัญคือธรรมะต้องฟังบ่อยๆในเมื่อเราเนี่ยไม่ได้เป็นพระไม่ได้เป็นเณรเราต้องทำมาหากินอะไร แต่ว่าการฟังธรรมเนี่ยทำให้เราเข้าใจชีวิต ทำให้เรารู้ว่าจากการปัญหาจากการทุกข์กับเราได้อย่างไรเพราะว่าพุทธเจ้าพระสงฆ์เนี่ยเอา ธรรมะที่เป็นของสัพพัญญูคือของพุทธเจ้าผู้รู้ทั่วทุกอย่างเนี่ยมาสอนเรา ฉะนั้นเราไม่ได้เป็นพระไม่ได้เป็นนักบวชแต่เราก็ฟังไว้โยมฟังไว้เพื่อจะ เอาไว้ใช้กับชีวิตของเรา ฉะนั้นเหมือนกับตอนที่เราได้มาฟังพระปรารภธรรมเนี่ย บางทีปีหนึ่งเราไปวัดแก่งกระจานมาวัดแก่งกระจานมางานศพเนี่ย บางทีก็ เป็น10 งานได้ต่อปีเนี่ย อาตมาเชื่อได้ว่าโยมมาเนี่ยโยมจะต้อง เหมือนกับเข้าคอร์สโยม เข้าคอร์สธรรมะได้เข้าใจ บางทีพระก็จะพูดวนในเรื่องต่างๆเนี่ย นะ วันนี้จะพูดเรื่องของการกรวดน้ำ ว่ามีความสำคัญอย่างไรเพราะว่าการกรวดน้ำเนี่ยเป็นพิธีสุดท้ายโยม เป็นพิธีของการส่งบุญให้กับคนตาย เป็นพิธีสุดท้ายที่สำคัญมาก แต่ว่า หลายคนก็ไม่เห็นความสำคัญหลายคนก็มองผ่านไปหลายคนก็ทำพอเป็นพิธี แต่ไม่ได้ทำให้ถูกวิธีอยู่ ทำพอเป็นวิธีลินไปก็ลินไปทำธรรมดาแต่ว่าไม่ได้ทำให้ถูกวิธีว่าจริงๆแล้วต้องทำอย่างไร นี่คือเรื่องสำคัญ ฉะนั้น การที่ เราได้กรวดน้ำเนี่ยการส่งบุญเนี่ย หมายถึงว่าเราท่านทั้งหลายเนี่ยที่มาเนี่ยนะ เราได้ไหว้พระ ได้สมาทานศีล ได้ฟังพระปรารภธรรมได้ฟังพระสวดธรรม ได้ถวายไทยธรรมเหล่านี้ทั้ง5อย่างเนี่ย เป็นบุญอยู่ แต่บุญเหล่านี้ เราทุกท่านเนี่ยทำด้วยตัวเอง โดยมีพิธีกรเนี่ยเป็นคนนำ ว่าทำอย่างนั้นทำอย่างนั้นทำอย่างนั้น ถ้าหากว่าเราทำตามพิธีกรเนี่ย เราก็จะทำเป็นเส้นตรงไปตามขั้นตอนต่างๆอยู่ ถ้าไม่มีพิธีกรนี่งงไม่จะต้องทำอะไรก่อนอะไรหลังอะไรยังไงงง บางทีบางคนมาทำบุญงานครบรอบเนี่ยไม่ได้เอาพิธีกรมา ต้องหลวงพ่อเอาคู่มือไปเปิดดูก็แล้วกันเปิดดูสวดผิดสวดถูก อะไรต่างๆเนี้ยอย่างเช่นคำถวายอาหารอย่างเงี้ย ถวายสังฆทานนะ อิมานิมยังบันเตอ่านผิดอ่านถูกมาถึงคำแปล ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอถวายอาหารนี้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลนานเทินโอ้ถวายโยมเองแล้วพระจะรับตรงไหน นะ ถวายอาหารให้กับโยม ข้าพเจ้าขอถวายอาหารนี้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายนี่เขาเรียกว่าอ่านไปตามๆเป็นพิธีไม่รู้ นะฉะนั้น ถ้าหากว่า เรามีพิธีกรหรือว่าพิธีกรเป็นคนบอกเป็นขั้นตอนเนี่ย เราก็จะทำได้อย่าง smooth เป็นขั้นตอนเราก็สงบ และพอเข้าสู่พิธีการไหว้พระเราก็สงบ สมาทานศีลเราก็สงบ ฟังพระปรารภธรรมก็สงบ ฟังพระสวดพิธรรมก็สงบ ถวายทายธรรมก็สงบเหล่านี้เป็นบุญทั้งหมดอยู่เมื่อเราสงบ พอเราสงบเป็นบุญบุญตรงนี้แหละคือเราได้บุญแล้ว มาถึงขั้นตอนสุดท้ายคือการกรวดน้ำการส่งบุญ ส่งบุญคือการตั้งจิตระลึกถึงบุญที่เราได้กระทำนี่แหละ แล้วเราก็รินน้ำบางทีเราอาจจะวอกแวกบ้าง นะ โบราณอาจารย์ก็บอกว่าใช้น้ำเป็นสื่อสิกรวดน้ำคำว่ากรวดนี่แปลว่ารินอยู่เป็นภาษาเขมรแปลว่าริน กรวดน้ำแปลว่ารินน้ำบางคนใช้คำว่าตรวจน้ำ ตรวจน้ำเป็นภาษาเก่าก็คงจะหมายถึงการกรวดน้ำนั่นแหละแต่คนเก่าๆเรียกตรวจ เหมือนเรียกเกวียนเป็นเฟียนอย่างเงี้ย มีเรียกเหมือนเรียกควายเป็นไฟอย่างเงี้ยคือ <laughs> ออกภาษาบางอย่างไม่ถูก คำว่ากรวดน้ำก็ออกเป็นตรวจน้ำ แต่ว่าคือการรินน้ำ แต่ว่ารินน้ำไม่ใช่แค่สักแต่ว่ารินนะ เราจะต้องระลึกถึงบุญ นะที่เราได้กระทำตรงนี้สำคัญมาก ฉะนั้นคำว่าระลึกถึงบุญคือว่าโยมจะต้องสร้างจินตนาการขึ้นมาว่าฉันได้ไหว้พระฉันได้สมาทานศีลฉันได้ฟังพระปรารภธรรม ฉันได้ถวายไทยธรรมอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยให้เห็นเป็นภาพแล้วก็ปลื้มใจไอ้คำว่าปลื้มใจตรงนี้คือบุญอยู่ ปลื้มใจอิ่มเอิบใจคือบุญนั่นคือสมาธิมี พอมีสมาธิมีบุญแล้วเราลินน้ำใจของเราจดจ่ออยู่ที่น้ำที่ลินลงมาท่านบอกว่าให้ลินลงมาถ้าหากว่าไม่ใช่ที่กวดน้ำนะ ใช้แก้วธรรมดาให้ลินลงมาเป็นเกลียวเหมือนกับหางหนู ลินลงมาเงี้ยแสดงว่า เรามีสมาธิลินลงมาอย่างมีสมาธิ แล้วอาศัยสมาธิตรงนั้นเล็กน้อยแหละส่งบุญไปให้ผู้ตาย ตรงเนี้ย สำเร็จแล้ว ในฝ่ายของเราคือ คนที่อยู่เบื้องหลังคนที่ส่งบุญ ฉะนั้นประเด็นสำคัญที่อยากจะบอกคือว่า เราจะต้องมีบุญ ที่จะส่งไปให้ บุญเนี่ย พุทธเจ้าทรงแนะนำมีทั้งหมด10อย่าง เราก็ทำกันต่างวาระต่างโอกาสกันไปไม่ว่าจะเป็นการให้ทานการรักษาศีลการสวดมนต์อะไรต่างๆเหล่านี้แต่ว่าในงานบำเพ็ญกุศลงานศพก็มีการไหว้พระ สมาทานศีลนะ ฟังพระปรารภธรรมฟังพระสวดพระพิธรรมถวายไตรยธรรม ต่างๆเหล่านี้นะ แต่ที่จริงแล้วบุญมี10อย่างเราก็ต้องสั่งสมไปเรื่อยๆ เพราะเรา มีชีวิตจะต้องทำมาหากินไม่เหมือนกับพระสงฆ์ พระสงฆ์นี่ท่านมีบุญจากการรักษาศีลประพฤติปฏิบัติในหลักจริยวัตรอยู่แล้ว และถ้าหากว่าพระสงฆ์หรือว่าฆราวาสญาติโยมที่เป็นพระอริยะ นั่นคือบุญท่านเต็ม บุญท่านเต็ม ท่านน้อมใจส่งไปให้เมื่อไหร่ก็ได้ นะบางทีท่านไม่ต้องทำบุญอะไรอย่างเราเท่าไหร่หรอก เพราะว่าท่านรักษาศีลท่านเจริญจิตภาวนาท่านบรรลุธรรมอะไรเงี้ยบุญท่านเต็มนี่หมายถึงว่าพระอริยสงฆ์นะ แค่น้อมใจส่งไปก็ได้แต่บางครั้งอยู่ พระสารีบุตรนี่ยังต้องอาศัย การหาผ้ามาทำผ้าบังสุกุล ถวายสงฆ์ส่งให้กับอดีตมารดาที่เป็นเปรต นะก็ยังต้องอาศัยการ ทำทานเหมือนกัน แต่ว่าเราท่านทั้งหลายเนี่ย เมื่อเรามาสู่พิธีตรงเนี้ย นะเราจะต้องสั่งสมบุญ ฉะนั้นการที่เราสั่งสมบุญเนี่ยมันเหมือนกับว่า บุญทั้ง10อย่างที่พระเจ้าทรงตรัสไว้เนี่ย นะ มันก็เหมือนกับว่าเราบริหารร่างกายของเราดีอยู่ เรียกว่ากินอาหารครบ5หมู่ โปรตีนคาร์โบไฮเดรตเกลือแร่ไขมันวิตามินออกกำลังกาย5 ออาหารอากาศอุจจาระออกกำลังกายอะไรเงี้ยเราดูแลร่างกายของเราดี พอดูแลร่างกายของเราดีเนี่ยเราจะให้เลือดใครเนี่ย เลือดของเราก็ดีอยู่ เราส่งเราไปบริจาคเลือด หมอเอาเลือดไปให้กับคนอื่นที่กรุ๊ปตรงกัน นะไม่ใช่ตรงกันเหมือนเขาไม่เขาก่อนนะเขาก่อนให้กรุ๊ปเลือดไม่ตรงกันคนตายเลย ทีนี้ มันมาจากไหนถ้าหากว่าเลือดของเรานะเป็นเลือดบวกเลือดที่มี HIV เลือดที่มันไม่ดีอ่ะ มันก็ให้ใครไม่ได้อยู่ บางคนเป็นทาลัสซีเมีย เลือดจางอะไรเงี้ยให้ใครไม่ได้ร่างกายไม่แข็งแรง ฉะนั้นที่อาตมาพูดถึงท่านทั้งหลายท่านทราบว่าอุปมาเหมือนเราสั่งสมบุญนั่นแหละ เมื่อเราออกกำลังกายดี เราให้เลือดของเราก็ดี เหมือนเรา ทำบุญไว้ดี เราก็มีบุญที่ส่งไปให้ได้ ให้กับคนตายได้นี่คือฝ่ายเราแล้วถ้าหากว่าเราออกกำลังกายดีร่างกายเราแข็งแรงเราไม่ได้ให้เลือดใคร เราก็ยังคงแข็งแรง ร่างกายเราคงแข็งแรงเหมือนเดิม นะเหมือนเราทำบุญเนี่ย10 ข้อเนี่ย ในวาระโอกาสต่างๆเป็นผู้ใฝ่บุญทำอยู่เรื่อยๆเนี่ย ไอ้ข้อไหนที่เรายังทำไม่ได้เราก็เว้นไว้ ทำในข้ออื่นที่เราทำได้ทำเรื่อยๆการฟังพระเทศน์ทางวิทยุการบริจาคทานการรักษาศีลบางข้อที่เรารักษาได้การช่วยเหลือสังคม อะไรอย่างเงี้ยการฟังธรรมอะไรเงี้ย เราก็สามารถทำได้เรื่อยๆร่างกายของเราก็เหมือนกับว่าร่างกายเราแข็งแรงบุญของเราก็เยอะถึงตอนไหนที่เราส่งบุญก็ส่งได้ นี่ประเด็นต่อมาว่า เมื่อเราจะส่งบุญเนี่ยโยม เราส่งให้กับผู้ที่ตายไปแล้ว เขาต้องอยู่ในสภาวะที่เขารับได้ด้วย นะ แต่ว่าบุญเนี่ยเมื่อเราได้ส่งไปมันก็เป็นปฏิทานใหม่ เป็นบุญของเราด้วยนะ เป็นบุญของเราด้วยคือบุญจากการกรวดน้ำก็เป็นบุญของเราด้วยส่งไปให้ ผู้ที่อยู่ปรโลกผู้ที่ตายไปแล้วเนี่ย ทีนี้เขาจะได้บุญไหมมาอยู่ที่ว่าหนึ่งเขารู้ไหม สองเขาอนุโมทนาไหม เนี่ย ถ้าเขารู้เขาอนุโมทนาเขาก็ได้ แต่ว่าได้อาจจะได้ประมาณหนึ่งบางทีเนี่ยพอได้อนุโมทนาบุญแล้ว เปรตบางประเภทนะเมื่อรับอนุโมทนาบุญแล้วเขาก็ พ้นจากความหิวโหย บางประเภทไปเกิดเป็นเทวดา บางประเภท ไปเกิดเป็นมนุษย์ บางประเภทบุญน้อยก็ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน แต่ว่าบุญที่เขาอนุโมทนาเขาจะพ้นสภาวะของเปรตณเวลานั้น หรือบางทีเราส่งบุญไปให้ญาติของเราเขาไม่ได้เป็นสภาวะอยู่ในสภาวะเปรต พูดถึงเปรตตอนนี้โยมเต็มหน้าเฟซเลย <laughs> เยอะแยะหมดเปรตอะไรก็ไม่รู้ นะ ทีนี้ บางคน บางญาติของเราบางประเภทไม่ได้เป็นเปรตแต่ว่าเขาอยู่เป็นเทวดา ไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางผีบ้านผีเรือนอะไรก็แล้วแต่ เราส่งให้เขาได้ แล้วเขาอนุโมทนาเขาก็จะได้บุญด้วย นะ ฉะนั้นคนที่ทำบุญบ่อยๆทำบุญเรื่อยๆเนี่ย เขาจึงบอกว่าเหมือนกับว่ามีเทวดาประจำตัวเพราะว่าเทวดาเหล่านี้เขาจะคอยอนุโมทนาเฮ้ยคนนี้ทำบุญเยอะนะคนนี้ทำบุญดีนะเขากรวดน้ำบ่อยเขาก็จะเทวดาเหล่านี้ก็จะมาอยู่อนุโมทนาอนุโมทนาพออนุโมทนาเขาถ้าหากว่าเขาได้บุญเยอะๆเขาก็จะ ปกปักรักษาคนนั้นบางทีเราก็จะเรียกว่าเป็นเทวดาประจำตัวอะไรประมาณนั้นแต่ว่าเทวดาก็ไปเขาแหละอนุโมทนาบุญไปเรื่อยๆประมาณนั้น บางประเภทนะ ฉะนั้น การที่เราส่งบุญให้เนี่ยไม่ใช่แต่ว่าคนตายนะโยมนะ คนเป็น บางทีก็ได้เหมือนกันซึ่ง มีท่านได้กล่าวไว้ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งโยม แกชื่อปริยา ปริยาในกรุงเทพ แล้วทีนี้แกเดินทางไปทัวร์ ภาคใต้ไปจังหวัดพังงา เดินทางไปกับคณะทัวร์อยู่พอไปที่พังงาแกก็จำได้ว่า แกเคยมีเพื่อนที่เคยเรียนในมหาวิทยาลัยด้วยกันไม่รู้เป็นยังไงบ้าง นะก็เลยแวะไปเยี่ยมเพื่อน เพราะว่าไม่ได้ติดต่อกันเลยสมัยนั้นมันไม่ได้มีโทรศัพท์ไม่ได้มีเฟซมีไลน์ ไปเจอเพื่อนโอ้เพื่อนก็ดีใจใหญ่เลยมาทำไมพิยานี่มาได้ยังไงเนี่ยมากับคณะทัวร์ นี่ไปบอกคืนคณะทัวร์เลยนะเดี๋ยวฉันจะพาเที่ยวฉันเป็นเจ้าบ้านฉันอยู่ที่นี่ นะวันฉันว่างด้วย ปริยาก็เลยไปบอกคืนคณะทัวร์โยมผมไม่ไปคณะทัวร์แล้วพอดีไปเจอเพื่อนเพื่อนก็จะพาเที่ยว นะคณะทัวร์ก็ไปปริยาก็เที่ยวกับเพื่อน ประมาณสักวันสองวันมีข่าวขึ้นหน้าหนึ่งโยม คณะทัวร์เนี้ย แหกโค้งนะรถทัวร์แหกโค้งตกเขา ตอนนี้กำลังพิสูจน์กันอยู่ผลปรากฏว่า ตายหมดเลยนะทางบ้านก็เสียอกเสียใจว่าปริยาตายแล้ว นะทางพ่อทางแม่ก็เลยตั้งโลงศพจำลองขึ้นมาที่บ้านก็คือทำเหมือนจริงอ่ะ เพราะว่าหาร่างของลูกสาวไม่เจอ ก็เลยทำพิธีจัดงานศพที่บ้าน นิมนต์พระมาสวด นิมนต์พระมาสวด4 คืน พอสวดเสร็จเรียบร้อยกรวดน้ำอะไรต่างๆเรียบร้อยเลย พอถึง วันที่5วันที่6กำลังเก็บของส่งวัดบ้างอะไรบ้าง ปริยากลับมาอยู่ เปิดประตูเข้าไปในบ้านโอ้โหคนชงคนใช้ตกอกตกใจกันใหญ่ยังก็ผีหลอกกลางวัน พอไปคุยกันได้บอกฉันไม่ได้ไปกับคณะทัวร์ คณะทัวร์นั้นตายหมดแหละแต่ไปเจอเพื่อนเพื่อนก็เลยพาเที่ยวเนี่ยก็เลยกลับมาได้ พ่อแม่ก็ดีใจ แล้วปิยาก็เล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยในระหว่าง 4-5 วันเนี่ยนะ ไปที่ไหนกับเพื่อนเนี่ยมันมีความสุขที่สุดใจมันมีความสุขมันเหมือนกับว่ามันมีความเหมือนว่าถูกลอตเตอรี่มันบอกไม่ถูกอ่ะ จะยืนเดินนั่งนอนกินดื่มพูดคิดอะไรก็ตามแต่มันมีความสุขไปทุกอย่างเลย นั่นเพราะอะไรโยม ก็เพราะว่าพ่อแม่นั้น กรวดน้ำส่งไปให้ เพราะเข้าใจว่าลูกสาวตายแล้ว มันก็เลยเป็นเรื่องที่น่าคิดเหมือนกันว่าบางทีเรากรวดน้ำเนี่ยอุทิศบุญส่งให้กับ คนตายเนี่ยบางครั้งส่งให้กับคนเป็นเนี่ย คนเป็นก็ได้รับเหมือนกันนะมันก็เป็นสิ่งที่แปลกเหมือนกันซึ่งเรื่องนี้หลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิมแล้วก็เคยเล่า ว่าญาติของท่านก็เคยมีเหตุการณ์อย่างนี้เหมือนกัน ฉะนั้นอย่าว่าแต่คนตายเลย คนเป็นถ้าเราทำบุญทำกุศลเนี่ยแล้วก็ส่งไปให้เนี่ย นะเขาก็อาจจะสัมผัสโดยเขาอาจจะไม่รู้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของบุญส่งถึงจิตจากจิตสู่จิต เขาอาจจะยังไม่รู้เพราะว่าเขาไม่ได้มีญาณมีอะไรแต่ว่าถ้าเป็นผู้ที่มีญาณก็รู้โอ้ทำไมเรารู้สึกมีความสุขอย่างนี้อ๋อบุญจากตรงนั้นตรงนี้เขาก็จะรู้ได้ญาณแต่ว่าคนทั่วไปก็จะไม่รู้เพียงแต่ว่ารู้สึกว่ามีความสุขขึ้นมานะฉะนั้นบางทีญาติโยมคงจะเคยรู้สึกนะบางทีเนี่ย เอ๊ะวันนี้รู้สึกมีความสุขแล้วเกินอะไรสักอย่างไม่แน่ นะบุญของเราอาจจะ มาให้ผลหรือว่าใครกรวดน้ำมาให้ก็ไม่รู้ นะฉะนั้นอย่าว่าแต่คนตายหรือคนเป็นก็ได้ นี่ประเด็นที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกท่านทั้งหลายคือว่า เมื่อ เราส่งบุญไปให้โยม เขานี่จะต้องรู้ และอนุโมทนา คือของเราเนี่ยสมบูรณ์แล้วนะหมายถึงว่าเรานึกถึงบุญที่เราทำบุญนึกถึงบุญแล้วไม่ใช่ว่าจัดงานศพแล้วไม่ได้มีการทำพิธีทางศาสนาแล้วก็กินเหล้าเมายาฆ่าสัตว์อบายมุขอะไรอย่างนั้นไม่ได้บุญนะได้บาปมาทอนบุญแต่ว่าถ้าเราตั้งอกตั้งใจอย่างดีนะเป็นบุญเนี่ยพอเป็นบุญเรากรวดน้ำส่งไปให้เนี่ย ส่งไปให้ประเด็นสำคัญคือว่าเขาต้องรู้ แต่ถ้าเขาไม่รู้ก็ไม่เกี่ยวอะไรกับเราเพราะว่าเราได้ของเราอยู่แล้วแต่เขาเองต้องลองรู้เพราะเขารู้ต้องอนุโมทนาอยู่ คือเขาจะต้องทำบุญข้อนี้ข้อปัตตานุโมทนาใหม่คือการอนุโมทนาบุญ ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายก่อนตายเนี่ยอาตมาอยากจะแนะนำเคล็ดลับว่า เราต้องฝึกอนุโมทนาบุญไว้ ปัตตานุโมทนาใหม่คือบุญข้อหนึ่ง ก็คืออนุโมทนาความดีของคนอื่น เห็นใครทำคุณงามความดีทำอะไรบุญกุศลอะไรก็ตามแต่อนุโมทนาสาธุไว้ แม้เราไม่ถึงขนาดต้องพนมมือสาธุก็ตามแต่ว่านึกในใจโอ้สาธุดีนะดีนะ พอเราอนุโมทนาเราสาธุอยู่ใจของเราจะไม่ริษยา ใจของเราจะไม่ริษยาจะไม่อิจฉา เพราะว่าความอิจฉาริษยานั้นคือการทำลายการอนุโมทนาบุญ เห็นใครทำความดีหน่อยจะเอาหน้าเอาตาคนนั้นทำดีทำบุญหน่อยจะเอาหน้าเอาตาถ้าคิดอย่างนี้ เรียกว่าไม่มีการอนุโมทนาอนุโมทนาไม่เป็น หรือว่า เห็นใครเขาได้ดีหน่อยก็ริษยา เห็นใครมีลาภสักการะหน่อยก็อิจฉา เห็นใครมีหน้ามีตาหน่อยก็อิจฉาริษยาเหล่านี้ก็เรียกว่ามีแต่ความอิจฉาริษยา นะกลายเป็นเป็ดอิจฉาอยู่ <laughs> กลายเป็นเป็ดริษยาเต็มหน้าเฟซก็คือ ยินดีอนุโมทนากับใครไม่เป็นพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ในจุลกังวิภังคสูตรว่า ผู้ที่ ไม่มีการอนุโมทนาบุญกับใครเป็น ผู้ที่เต็มไปด้วยใจเต็มไปด้วยความริษยาอิจฉาคนนั้นจะเป็นคนที่ เกิดชาติต่อไปแม้กระทั่งชาติปัจจุบันเนี่ยจะเป็นคนที่มีศักดาน้อย คำว่าศักดาคืออะไรอนุภาพ เป็นคนที่มีอนุภาพน้อย เห็นใครทำความดีแล้วอิจฉาริษยาเห็นใครได้ดีแล้วอิจฉาริษยา คนนั้นจะเป็นคนที่มีศักดาน้อยเป็นคนที่มีอนุภาพน้อย ทำอะไรก็ไม่สำเร็จโยม เวลาเราอิจฉาคนที่เขาได้ลาภเราก็จะไม่ได้ลาภ เวลาเราอิจฉาคนที่เขาได้ดี เราก็จะไม่ได้ดี หลายๆอย่าง เพราะฉะนั้นการที่เราได้มีความ อนุโมทนาบุญเนี่ยจะทำให้เรา มีแต่ความสุขความเจริญ แล้วเราต้องฝึกอนุโมทนาไว้ตั้งแต่บัดนี้โยมเห็นใครทำความดีก็สาธุอะไรก็แล้วแต่นะไม่อิจฉาริษยา เตรียมตัวไว้ เพราะถ้าหากว่าเราไปเกิดในภพอื่นไม่ว่าจะเป็นเทวดาก็ดีหน่อยจะได้ตามอนุโมทนามาเสริมบุญ แต่ถ้าไปเกิดเป็นในภพเปรตก็จะได้อนุโมทนาพ้นเป็นพ้นกรรมถ้าหากว่ามีญาติๆส่งบุญมาให้ นี่คือเรื่องความสำคัญของการอนุโมทนาบุญเพราะฉะนั้นสรุปตรงนี้ว่า คนที่ พวกเราทั้งหลายที่มาทำบุญตรงนี้โยมเราทำบุญทุกอย่างเนี่ย บุญเป็นของเรา เหมือนเราออกกำลังกายดีเนี่ยร่างกายของเราแข็งแรง ทีนี้ต่อมาเนี่ยเราอยากจะส่งบุญให้กับญาติของเราเราก็มีการกรวดน้ำส่งไปให้เหมือนเรา บริจาคเลือด ทีนี้เมื่อส่งไปให้แล้วเนี่ยถ้าเรามีบุญใช่ไหมเขาก็รับบุญได้เหมือนเรามีเลือดดีร่างกายเราแข็งแรงเขาก็รับเลือดจากเราได้ แต่ถ้าหากว่าเราไม่มีบุญเลยเราส่งไปเพียงแค่กล่าวคำว่าอิทังโนยตินัง เหมือนลมปากเปล่าๆส่งไปมันไม่มีบุญไม่มีพลังไม่มี energy ไม่มีบุญอะไรส่งไปได้เลยเขารับก็ไม่ได้ ประการต่อมาผู้รับจะต้องอนุโมทนาเป็นยินดีกับบุญที่ส่งไปให้แล้วเขาจะได้บุญฉะนั้นตรงนี้เป็นส่วนสำคัญของการกรวดน้ำและเวลากรวดน้ำนิดหนึ่งเวลากรวดน้ำเนี่ยพอรินน้ำเสร็จปั๊บเนี่ย มีญาติคนใดคนหนึ่งจะต้องเอาที่กรวดน้ำโยม ไปเทบนแผ่นดินอีกครั้งหนึ่ง ฝากคือกรวดน้ำอีกครั้งหนึ่งฝากแม่ธรณีไว้หรือฝากอีกครั้งหนึ่ง มันจะได้เรียกว่าคำรบเป็นคำรบสองคำรบสามนั่นเอง บางทีก็ไม่ต้องห่วงตอนการรับพรหรอกยกไปเลยไประหว่างในบรรยากาศของพิธีตรงนี้แหละ ไปรินน้ำลงแผ่นดินอีกทีหนึ่งส่งบุญอีกครั้งหนึ่งก็จะได้สมบูรณ์ฉะนั้นเป็นขั้นตอนสำคัญที่เป็นเรื่องหญ้าปากคอกแต่เราต้องรู้อยู่เพราะว่าเราจะได้ทำได้ถูกต้องอนุโมทนาบุญกับญาติโยมที่ตั้งอกตั้งใจฟังก็ขอบุญกุศลนี้จงถึงแก่ คุณโยมฤทธิ์กัดหลามอนุโมทนาบุญมีสุคติภพเป็นที่ไปธรรมาภาพขอยุติการปรารภธรรมเพียงแค่นี้ก่อนขอเจริญพร